สวัสดีครับ คราวนี้มาพบกับการ Review ของตัว MBT2 นะครับ เราจะเปิดเครื่องเลยแล้วกัน MBT2 นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอที่เหมาะกับการดูหนังนะครับ ภาพจะคมชัด ดูข้างๆกันบ้างนะครับ ด้านนี้ไม่มีอะไร วัสดุทำจากโลหะครับ ด้านนี้คือลำโพง ด้านนี้เป็น ปุ่มเปิดปิดกับปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตอนที่เปิดเครื่องดูหนังกันนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวช่องสายชาร์จ รูจิ้มรีเซ็ต หูฟัง สาย เอช ดี เอ็ม ไอ สาย ยู เอส บี ช่องใส่เมม ช่องเสียบ ยู เอส บี โดยตรงครับผมเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ตัวนี้สามารถใส่แฟลชไดรฟ์จิ้มเข้าไปได้เลยครับ นี่คือด้านหลังครับผม เป็นตัวยี่ห้อ MBT2 แล้วก็ แบรนด์ Speed ตัวนี้อยาก จากการจับดูนะครับผม มีรูปร่างกระชับครับ จับได้ง่าย มือเดียวก็จับได้ครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็น่าจะจับได้เช่นกัน โอเคนะครับ มันมาแล้ว โอเค เปิดเดือนเลยแล้วกัน ปลดล็อกแล้ว ตัวนี้ผมจะเริ่มที่เปิดหนังดูก่อนแล้วครับผม อ่ะ แฟลชไดรฟ์พร้อม จิ้มโหลด เห็นนี่ไหมครับกำลังสแกนนะครับผม มาแล้วมาแล้ว เราจะเปิดจากแฟลชไดรฟ์นะ นี่มีแอปมากมายครับผม เอาแอปเนี่ย เอ็ม เอ็กซ์ Video นี่มันช่อง เอช ดี ของเกาหลีครับผม นี่เปิดจากแฟลชไดรฟ์อยู่นะครับ ผมชอบแอปนี้ที่ว่ามันเพิ่มลดความสว่างแสงได้ ตรงนี้ เพิ่มเสียงได้อย่างนี้ ลดได้ แต่ไม่มายครับ เรามีปุ่มข้างบนให้จำได้ไหมครับ ปุ่มบนนี้ เพิ่มลดเสียงได้ เมื่อเราจะหนังเราใส่เข้าไปแล้วก็เปิดได้ครับผม อ่ะ ปุ่มนี้ปุ่มด้านข้างนี้เอาไว้สำหรับ back กลับฮะ แล้วแม่กลับหน้า home ก็ได้ เอาอื่นบ้าง เออไปผิดแอป ไม่เป็นไร เหมือนกันภาพยนตร์เหมือนกัน มันกรอได้เลยครับ เพราะสเปคตัวนี้เป็นตัว เอ แปด Samsung ครับ ความเร็ว หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ จึงไม่ใช่ปัญหาเลย อันนี้เป็น หนังมาจากเกมครับ Final ผมชอบมากเป็นการส่วนตัวนะฮะ เลยขออัดเข้าไว้ในนี้
I'll take Sephiroth alone. Genesis? The world needs a new hero. Come and try. So smug. But for how long?
โอเคพอเท่านี้นะครับผม ใครดูคลิปเต็มเปิดดูใน YouTube เอานะครับผม โอเค เริ่มเปิดหนังกับแฟลชได้ไม่ใช่ปัญหา ต่อไปขอเป็นการเปิดเรื่องทัชสกรีนนะฮะ เปิดเกม Angry Birds เลย ถอดแฟลชได้แล้ว โอเค ไม่ใช่ปัญหานะครับผมในการทัชสกรีน เดี๋ยวย่อขยายจออีกทีฮะ อืม โยกซ้าย โยกขวา โอเคครับ เราลงแอปไปให้แล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Angry Birds Leo Angry Birds Season ตัวใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบสอง ก็ลงมาให้แล้วนะครับผม เอาละครับ ถ้าต้องการให้ผม Review สูตรไหนแล้วควรบอกทีนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ่ะปิดเครื่องตรงนี้ เจอใหม่ที่เว็บ trading mind th dot com นะครับ สวัสดีครับ